เกณฑ์หมู
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
โอ้ยกูจุ่มอะไรก็ได้แต่แมวเขาที่แล้วกูก็ได้แมว
ตัวเดิม
แต่แมวไปแล้วดีใจชอบไหม ชอบแมวไหม
อยากให้ลูกมา
ไปเดินนะ คนที่โง่ที่สุดในโลก เยี่ยมมาก เร็วๆ เดี๋ยวคือเขาออกกันมาหมดแล้ว เอ้ยหล่น อุ๊ยนาน อ้าวบัตรหายเหรอ
อย่าลนค่ะอย่าลน
อีเพชรดีๆ ต้องลงบันไดนี้แล้วก็เดินเข้าซอยข้างๆสเคปไปก็จะถึงปั๊มอ่ะ อีคนนะไม่รู้จะซื้ออะไร มีหมดแล้ว ลงเขาอีกรอบ
0 0 3 4 0 0 3 ขอเชิญหมายเลข 4003 4003
ไม่อยากได้ใจกิ้ง
ใหญ่พาร้องไห้อ่ะ
คือมีแต่เนี้ย หาทาน <laughs> ชี้ด้วยชี้ด้วย <laughs> หยิบมา
ถ่ายยัง
แต่แล้วแหละ ห่วยมาก
ลงวันเกิดนะ
กดดิ อะไรไม่ลงอะไรทั้งนั้นอะ
ลงวันเกิดกูได้อีดอกกูจะ
ไม่ลง
ไม่มี
ก็กูเพิ่งสั่งมา คือมันเริ่มอิ่มแล้วไง มีคนไปขี้แล้วคน เหลืออีก13 นาทีนั่งกินจนไฟดับอ่ะ
If he can โอเทแวน
แอปอีกแล้วถ่ายอะไรอ่ะคือมันมีอะไรให้ถ่าย พี่ ธรรมชาติ
อีเมลก็ทำไมไม่สร้าง private ไปอีดอกกูรอ private มึงอยู่ไหม
โอ้ต่างชาติต่างชาติ พยายามจะเป็นต่างชาติอยู่แต่เป็นบ้านนอกเข้ากรุงนะตอนนี้
เยอะเขา
อ่ะ เพนเปียกอะดูรองเท้าพวกกู เลอะเทอะ พยายามจะติดแกมมีดอกมาดูเขาซ้อมลีดกัน
ยังไม่สวยเลย
บ้าเหรอ คือสภาพตอนเนี้ยคือร้อนร้อนแล้วแบบ
มึงไม่ถ่ายแล้วไปลงที่อะไร
ร้อนมากๆอ้าวไม่บอกอยากรู้ต้องติดตาม
ลงยีรากูโกรธนะอีดอกอายคนมากเลย
ก็วีเนาะ
เฮ้ยกูเลยเกลียดกันแอปก่อน เอาวิ่งเล่นนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่เอากูมาลอง
หนูถ่ายรูปให้หน่อย มันถ่ายไม่เป็นไม่รู้ถ่ายไง
เอาให้เสร็จเลยเอาให้เสร็จเลย
ไม่สวยเลยเอสอะไรมาเนี่ย
แอปเลยแอปเลยหายไปไหนมึงอย่าทิ้งเรี่ยราด
ไม่รู้
หากระจกทั้งวัน
ส่งหายไปไหนเนี่ย
อ๋อ
ขอกระจกหน่อยดิ
ขออีกทีขออีกทีดังๆ
อ๋ออะไรมาก
แอปไงผู้ชายเดินเยอะไง
กูกลัวมันลงไปกูกลัวมันไปลงสักช่องเหรอมึงกูอายมาก
ไม่มีใครเลยนะ เอาก็อยากจะมากันเองแล้วก็มาเหนื่อย เอาอยากกลับบ้าน
ว่าอะไรอ่ะ และใครชอบดราม่า
และใครที่ชอบดราม่า ขออนุญาตนะคะ ไม่ค่ะ
feel อยู่ rooftop เกแอปเกแอปเกแอป
มันไม่ให้มันการสั่น
แอปอีกแล้ว แฟนนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะขึ้นผิดว่ะ